ไปเที่ยว Chateaudechambord กันจ้า เป็น château ที่อยู่ไกลแฮง ตอนเข้าไปตอนแรกนึกว่าหลง ผ่านไปสักพักเห็นยอดปลาย château ละไม่หลงละ เข้าไปทางไหนก่อน ทริปนี้ค่อนข้าง private เพราะมันอยู่ไกล ก็จองโรงแรมใน château ไปเลยจ้า อาจจะเข้าถึงโรงแรมก็หลงทางเข้าหลงที่จอดรถกัน จนพนักงานได้ออกไปเอารถเข้ามาจอดในที่จอดของโรงแรมให้ห้องเปิดออกมาก็เห็น
วิว
château ชัดๆ แจ่มๆเลย แต่ตอนที่ไปถึงนั้นตลาดก็วาย château ก็จะปิดแล้วก็เลยไม่ได้เดินดูข้างในพากันเดินดูรอบๆ
เลย
จนกระทั่งตกเย็นมา รอบ château เปิดไฟคือสวยจริงๆแล้วก็บรรยากาศรอบโรงแรมก็จะดู
จริง
private private หน่อยเพราะไม่มีใครเลยมีแค่โรงแรมตรงนี้ ตื่นเช้าขึ้นมาอีกวันก็ถึงจะพากันเข้าไปดูใน château Chateaudechambord นี้จะตั้งอยู่ในพื้นที่ของจังหวัดลัวไคแซ อยู่ทางตอนกลางของประเทศค่อนไปทางตอนเหนือ ห่างจากกรุงปารีสประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตรซึ่งเริ่มต้นจากในยุคสมัยของพระเจ้าฟรองซัวที่หนึ่ง
ซึ่ง
กษัตริย์ผู้หลงใหลในการล่าสัตว์ จะเห็นได้จากข้างในมีรูปภาพสัตว์ต่างๆ หรือการสตาฟสัตว์ไม่แน่ใจไว้เยอะมาก จะเป็นการก่อสร้างสไตล์ผสมผสานระหว่างสถาปัตยกรรมฝรั่งเศสแล้วก็สถาปัตยกรรมอิตาลี โดยใช้เวลาการก่อสร้างนานกว่า ยี่สิบ ปี และคงอยู่ยาวนานหลายร้อยจนได้รับการขึ้นทะเบียนมรดกโลก